ปูปิ้งเข้ม เออ
ล็อก
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนบ่ายๆนะคะ วันนี้เบลพาลูกออกไปส่งของตั้งแต่บ่ายเลยทุกคนตื่นขึ้นมากะทำงานกันก่อนเลยนะทุกคนหาข้าวหาปลาให้ลูกเด็กๆเขาก็ทำกิจกรรมในบ้านล้างหน้าล้างตาแปรงฟันกินข้าวเล่นตามอัธยาศัยเบลก็เฮ็ดงานของเบลไปนะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้แพ็คของได้ประมาณ หกเจ็ดกล่องนี่แหละทุกคนวันนี้เราจะรีบไปส่งของเนาะเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์เขาปิดบ่ายสามทุกคนค่ะแถวบ้านเบลเก้าโมงไปรษณีย์เปิดแล้วเก้าโมงครึ่งไปรษณีย์เปิดปิดบ่ายสามนะคะบ่ายสามตรงเป๊ะปิดประตูเลยเด้เราต้องรีบไปนะคะวันนี้ก็จัดแจงลูกๆมาช่วยกันขนของสะบงสะบัดนู่นนี่นั่นออกเผื่อว่ามันจะมีมารงมาแรงนะคะช่วงนี้ก็ฝนไม่ค่อยตกแล้วทุกคนค่ะเดี๋ยวจะได้หาเวลาทำการปลูกผักทุกคนสัก สองสาม วันเคลียร์หญ้าเคลียร์อะไรเพื่อที่จะได้จัดบ้านจัดอะไรต้อนรับปีใหม่ทุกคนค่ะทำงานไปด้วยดูแลลูกไปด้วยจัดบ้านไปด้วยชีวิตวุ่นวายดี ดีทุกคนค่ะบ่มีว่าเหงาจ้า เถื่อ ตื่นขึ้นมาคือไม่ได้ว่างเลยนะจ๊ะบ่มีว่าวันนี้ทำอะไรดีนะ <laughs> ตื่นขึ้นมาสำหรับเบลนะทุกวันนี้นะทุกคน วันนี้ทำอะไรก่อนดีนะอะไรเงี้ยมันมีให้เยอะแยะมากมายที่เราจะต้องทำทุกคนแต่เขาก็มีความสุขในการที่เขาจะได้อยู่แล้วก็ ทำทุกวันให้มันดีทุกคนค่ะของมื้อนี้ก็ได้หลายกองเติบอยู่เด้อทุกคนก็ให้เด็กๆช่วยช่วยกันซอยๆกันเฮ็ด ช่วยๆกันทำมันสิได้แล้วไวๆไปด้วยกันเด็กๆเวลาเขาออกไปกับเบลนะทุกคนเขาก็จะนอนอยู่เทิงรถซะส่วนใหญ่นะทุกคนก็จะอ่าออกตั้งแต่นู่นออกจากหมู่บ้านปุ๊บแม่หนูขอนอนนะก็จะนอนหลับไปนู่นถึงไปรษณีย์ก็จะตื่นพอดีนะคะก็จะมีทั้งผ้าห่มหมอนถ้าเป็นหนาวๆหน่อยก็จะมีทั้งผ้าห่มให้หนาๆเลยนะคะเพื่อที่จะมันจะได้บ่หนาวเนาะทุกคนก็มีรถแบบนี้มันก็ดีนะเอาไว้ทั้งแบบว่าอ่าให้ลูกนอนไปด้วยแล้วก็ขนของไปด้วยมันกะเอื้ออำนวยในความสะดวกของเราได้หลายเติบนะคะรถก็เริ่มแบบว่าผุพังแล้วแหละทุกคนสตรงสเตอร์นี่เปลี่ยนใหม่แล้วก็ยังใช้งานไม่ดีบูบูบ้าบ้าเหมือนแบบมันสั่นๆหนาวๆเหมือนรถมันป่วยยังไงไม่รู้ทุกคนแต่เบลก็ขี่เบลก็ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าหยุดไม่ได้เพราะถ้าหยุดวันหนึ่งอ่ะไม่ได้เลยนะเราต้องไปในทุกๆวันช่วยๆกันก่อนนะอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปเด็ดขาดเด็กๆก็เริ่มขึ้นรถขึ้นราแล้วเรียบร้อยเบลก็อาบน้ำแต่งตัวทาปากแดงๆแล้วนะคะก็จะไปส่งของชีวิตก็บ่ค่อย อ่ามีสีสันอีหยังมากมายไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเหมือนคนอื่น แล้วก็ทำงานอย่างเดียวทุกคนค่ะเก็บเงินเก็บทองส่งลูกส่งเต้าเรียนอย่างเดียวนะคะ อีกสักหน่อยสักปีใหม่ก็ฮอดเส้นชัยแล้วทุกคนยันย่อเอาอย่างคักบ่มีว่าอ่าคำว่าย่อท้อไม่มีในหัวเลยมีแต่แบบว่า สู้ไปอย่างเดียวทุกคนค่ะ มีตั้งแต่ว่าเฮ็ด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 มันจะได้ได้ได้อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วเบลยิ่งแบบดีใจแฮงมันเป็นแบบอืมจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วเดี๋ยวว่าปีใหม่แล้วทุกคนอยากให้ฮอดปีใหม่เร็วเร็ว <laughs> อยากให้ฮอดปีใหม่พออันตรงนี้จบไปก็คือจบเลยนะเบลก็ไม่ได้มีหนี้มีสินอะไรแล้วนะทุกคนมันก็บ่มีแล้ว นอกจากว่าเบลส่งลูกเรียนเฉยๆแค่นั้น นอกนั้นก็คือเฮ็ดงานเก็บอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ อย่างหน่อยเฮาก็มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งละทุกคนคะมีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งอะเป็นของเราแล้วแต่เป็นของเฮาแล้วแต่ว่าบ่บ่เป็นชื่อเฮาก็บ่เป็นหยังเพราะว่าป้าก็คือป้านะทุกคนบ่เป็นหยังเฮาก็ไปเคลียร์เรื่องนั้นให้มันจบก่อนนู่นแหละเรื่องนั้นน่ะก็จะอีกนานอยู่ทุกคนค่ะเพราะมันต้องใช้เงินหลายใช้เงินหลายเติบได้แปลภาษาใช้เงินหลายเพราะว่าเขาไม่ได้พำนักอยู่ที่นี่มันก็เลยค่อนข้างที่จะหลายขั้นตอนในจักหน่อยแล้วก็ใช้เงินหลายแฮงเบลก็คิดหน้าคิดหลังอยู่ทุกคนค่ะเฮาก็ใจร่มๆซะก่อนเพราะถ้าเราใจร้อนมันมันก็บ่ได้อิหยังกลับมาอย่างดีเด้อทุกคนใจเย็นๆซะก่อนนะคะเบลเองก็อืมพอสมถ้าแบบใจเราจริงๆก็อยากให้มันจบเดี๋ยวนี้เลยแต่บางที่มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะทุกคนมื้อนี้ออกไปส่งของ เดี๋ยวก็แวะที่บ้านพี่เตยก่อนทุกคนเติมน้ำตาลก่อนแน่จ้าหน่อย ลูกๆเขาก็สั่งเป็นโอวัลตินปั่นโกโก้ปั่นเบลสั่งมะพร้าวปั่นติดใจมะพร้าวปั่นพี่เตยทุกคนแซ่บแซ่บหอมหอมนะก็เลยมาแว่นอ่าคุยสัพเพเหระจักหน่อยพอได้แบบว่าปากมันกระจิบกระจิบนิดนึงอ่ะทุกคนว่าซั่นมันบ่มีแฮงขับรถตัว <laughs> มันไม่มีแรงขับรถนะถ้าแบบว่ามันไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยอย่างน้อยขับรถมาตรงนี้อ่อนเบาแล้วผู้ใดขี่รถไก่บ่ได้เว้าพื้นอย่างเดียวนะ <laughs> นะจ๊ะมันเป็นเรื่องปกติของหมู่บ้านแถวนี้นะทุกคนโบอ่ะบรรยากาศที่เนี่ยแดดแรงนะวันนี้สงสัยอ่าฝนจะตกบางทีอ่ะก้อนเมฆใหญ่ๆอยู่บนฟ้าใช่ไหมขับรถไปฝนก็มีเหมือนกันนะแต่ฝนก็เริ่มซาไปแล้วแหละมันไม่ค่อยมีแล้วมีแต่แดดอย่างเดียวเหมือนอากาศเหมือนจะเข้าหน้าหนาวแล้วข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วอย่างเงี้ยก็จะได้หว่านผักลงแปลงไว้เรียบร้อยให้มันเจริญเติบโตขึ้นมาสักพอดีอ่ะปีใหม่ได้กินผักสลัดได้กินเมี่ยงปลาเผาอะไรก็ว่ากันไปต้อนรับญาติพี่น้องที่จะมาเยี่ยมยามในหน้าเทศกาลอาจจะไม่มีหรือมีไม่รู้ล่ะทุกอย่างน้อยก็มีเพื่อนอ่าบ้านข้างๆหรอวะหลังสีฟ้าๆนางมาทุกปีเพราะว่าลูกเขาอยู่นี่ทุกคนค่ะถึงเบลจะไม่มีญาติหน่อยก็มีเพื่อนๆเพราะว่าญาติก็อ่าอยู่ที่นี่หมดสำหรับแม่เบลนะแม่เบลไม่ได้มาก็ไม่ใช่เงินหลายดีเด้ เบลก็อยากจ่ายค่าบ้านให้หมดเนาะมีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งเบลก็คุยกับแม่แล้วแหละทุกคนค่ะจ่ายค่าบ้านหมดเบลก็จะเก็บเงินไว้นะคะทุกคนเก็บเงินไว้ทั้งให้ลูกให้เต้าอิหยังก็ว่ากันไปเนาะเราเองก็หาจนหัวหมุนเหมือนกันมันใช้เงินหลายเวลาขับรถไปขับรถมาก้าวขาออกจากบ้านก็ใช้เงินแล้วใจเบลจริงๆอ่ะอยากให้แม่มาทุกปีแหละทุกคนใจก็อยากให้แม่มาอยู่นำบุญละแต่ว่าบริบทชีวิตของแม่กับเบลมันต่างกันแม่ก็มีครอบครัวอีกหม่องนึงทุกคนมันเว้ายากมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆเรื่องครอบครัวนี่อีหลีแต่ถามว่าอ่าเบลอ่ะคุยกับแม่ไหมเบลก็คุยตลอดนะคะใจเบลจริงๆอ่ะเบลอยากให้แม่มาเจอกับป้าเพราะว่าป้าเบลที่จะมาจากออสเตรเลียนู่นปีนี้ป้าไม่ได้มาปีถัดไปนู่นแหละแกอาจจะได้มาเนาะเพราะว่าเกริ่นๆไว้อยู่เฉยๆเนาะมัน plan มันเปลี่ยนได้เพราะว่าป้าก็ทำงานด้วยอะไรด้วยก็เลยว่าอยากให้แม่มาพอดีแหละเราหมดค่าบ้านด้วยอ่าเก็บเงินไว้ถ่าส่งเงินส่งคำให้แม่มานะคะคือสำหรับแม่เบลอะหาเช้ากินค่ำเนี่ยมันบ่ได้มีเก็บดอกทุกคนบริบทชีวิตคนเฮามันต่างกันเบลก็มาพี่เริ่มต้นใหม่ทั้งที่แบบว่าไม่แทบจะไม่มีอะไรเลยนี่อย่างหน่อยก็มีบ้านอยู่เนี่ยมันก็ดีนะแม่ก็ช่วยสุดแรงเบลก็เทสุดใจเหมือนกันสุดกำลังคือกันนะทุกคนเวลาที่เราทำอะไรนะแล้วอีกอย่างอ่ะต้นทุนชีวิตก็บ่คือกันอีกทุกคนคนเฮาบางคนหาได้หลายบางคนหาได้น้อยบางคนหาได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยพอบางทีค่าครองชีพมันสูงมากการใช้ชีวิตก็ลำบากเห็นมันก็เลยค่อนข้างที่จะยากมันพูดน่ะมันพูดได้นะว่าทำไมแม่ไม่มาทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่าก้าวขาออกมามึงดูทุกคนขาวันหนึ่งไม่หาดูวันหนึ่งไม่ทำงานน่ะมันมีกินในบางคนน่ะมันจะเป็นอย่างนี้เลยเบลน่ะอยากจะมีเงินหลายๆส่งให้แม่แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ได้ทุกคนส่งให้เดือนละ สองสาม พันให้แม่ใส่ผู้เดียวนะคะแต่ว่าแม่ก็มีอีกครอบครัวหนึ่งเราเองจะเอาตัวเราไปรับผิดชอบทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ทุกคนมันเป็นไปบ่ได้อีหลีแล้วเรื่องเนี้ย มันเว้ายากหลายๆคนอาจจะเจอเหมือนเบลมีบริบทชีวิตเบลอาจจะเข้าใจบางคนอาจจะบ่เข้าใจก็ใจเบลก็อยากให้แม่มาอยู่นำแต่ว่าแม่ก็มีอีกครอบครัวหนึ่งทุกคนมันก็เลยเว้ายากทุกคนค่ะถ้าเบลจะไปอยู่นู่นเบลก็จักสิไปจั่งใดเบลไปเริ่มต้นชีวิตใหม่บ่ได้หม้องพู้นเพราะเบลขับรถยนต์ไม่เป็นแล้วก็อ่ามันค่อนข้างที่ค่าครองชีพสูงแล้วก็ใช้ชีวิตลำบากเพราะทุกคนก็ต้องทำงานเฮ็ดงานเฮ็ดงานเฮ็ดงานบ่มีเวลามาดูแลเบลทุกคนมันก็เลยค่อนข้างยากเบลก็เลยว่าอะอยู่ตรงนี้ดีกว่าเบลก็เลยตัดสินใจเช่าห้องอยู่นากลางส่งลูกเรียนอยู่นี่แล้วก็อ่าจับพลัดจับผลูขายของทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยพอดีแบบอยากได้ที่เล็กๆสักที่หนึ่งอยู่ตรงนากลางอยู่ตรงตลาดกกค้อเบลพูดคุยกับพี่เตยเนาะก็เลยว่า มันแพงมากทุกคนแพงแห้งขนาดที่เปล่าๆเนี่ยแพงมากแพงแห้งมันแตะไม่ได้เลยแหละแล้วคราวนี้เราก็โชคดีที่ว่าป้าขายบ้านพอดีก็เลยมาเว้านำเพิ่นเอาเพิ่นก็เลยเอาให้ทุกคนใช้ไปใช้มาก็เร็วเหมือนกันนะปีใหม่นี้ก็จะหมดงวดแล้วนะทุกคนเบลก็เทสุดใจอีดีได้เวลาที่เบลมีเยอะเบลไม่ไปไหนที่เห็นไม่เห็นเบลไม่เที่ยวเห็นเบลไม่อ่าซื้อเสื้อผ้าหรือไม่ไม่อะไรเนี่ย มีเท่าไหร่เบลอัดใส่ค่าบ้านอย่างเดียวเลยนะทุกคนจริงๆเรื่องนี้จริงๆนะเบลเป็นคนอย่างนี้เหมือนหนี้ธกสเหมือนกัน แต่ก่อนเบลแทบจะบ่มีเงินไม่มีเงินจ่ายเลยนะพอพอเราได้ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเบลก็เลยพอเบลกลับมาเบลก็จ่ายให้หมดทั้งหมดเลยจ่ายไปสองรอบสี่หมื่นจ่ายไปสองรอบทุกคนเบิดเลยก็ไม่มีหนี้แล้ว พอมามีมามีค่าบ้านนี่แหละช่วงแรกๆที่แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เบลก็อัดใส่อัดใส่อัดใส่เลยนะเพราะว่าเบลก็วางเงินกับป้านี่เยอะเหมือนกันเพราะมันก็เลยเบิดเร็วทุกคนค่ะพอมันหมดตรงเนี้ยมันก็จะได้คาราคาซังแบบแล้วก็เข้ากับชีได้สบายขึ้นเก็บเงินได้มากขึ้นเพราะว่าเด็กๆก็เรียนหนังสือไปข้างหน้ามันต้องก้าวไปข้างหน้าชีวิตมันก็เลยต้องอ่ะเก็บให้มันเยอะๆหน่อยนะคะแล้วมันก็ได้เบาแรงถ้าอยากให้แม่มานะเบลอยากให้มาอยากให้มาทุกคนอยากให้มาแห้งๆแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ยากแม่ก็บ่ได้มีเงินขนาดนั้นเบลเองก็บ่ได้มีขนาดนั้นทุกคนค่ะสิหยิบสิจับสิก้าวออกแน่นี่คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะทุกวันเนี้ยลูกเดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะเปิดเทอมแล้วเดี๋ยวสักพักก็จะนู่นนี่นั่นแล้วอ่ามันก็เลยหลายอย่างทุกคนค่ะถ้ามันบ่เหนือบาก็แรง อ่าก็คงจะได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆนะเบลกับแม่เนี่ยขาดกันตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้วทุกคนค่ะตั้งแต่เบลแปดเดือนเบลได้มาอยู่กับยายแม่จะมาหาก็ติดนั่นติดนี่อะไรอย่างเงี้ยเบลจะได้ไปอยู่นำแม่ก็ติดนั่นติดนี่บ่ได้มาอยู่นำกันจักเถื่อไม่ได้มาอยู่ด้วยกันสักทีไม่รู้มันเป็นอะไรทุกคนสิได้มาอยู่นำกันเนี่ยกะเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่อย่างเงี้ยมันก็เลยบ่ได้มันก็เลยไม่ได้มาอยู่ด้วยกันสักทีสรุปเฮาโทรหากันมาเจอนานๆเจอกันทีถ้าเบลมีเงินเบลก็อยากส่งให้แม่แล้วก็มาเที่ยวมายามบ้านคือกันต่ำๆเนี่ย ภาคใต้มาฮอดอีสานนี่ทุกคนขับรถมาก็จริงนะนะ สองหมื่นนี่เอาอยู่ไหมทุกคนว่า <laughs> ก้าวขาออกมาขนาดเบลคิดคำนวณว่าจะไปเที่ยวแค่พัทยากับเพื่อนนะตอนแรกก็ว่าจะขี่รถทัวร์ไปใช่ไหมพูดคุยกับพี่เพนทุกคนจำพี่เพนได้ไหมที่ว่าไปอุดรด้วยกันตอนนั้นน่ะพี่เพนมีรถกระบะที่ว่าพาขับรถไปอุดรพูดคุยกับพี่เพนเพราะว่าเป็นเพื่อนกับพี่เพนใช่ไหมก็จะไปด้วยกันพัทยาคำนอกคำนวณมึงแล้วทุกคนรู้ไหมตอนแรกว่าจะนั่งรถทัวร์ไปเพราะนั่งรถทัวร์ไปเออมันไม่ต่างมันไม่ต่างกับเครื่องบินอืม พอไปเครื่องบินใช่ไหมกับคำนวณเบิ่งแล้วแค่สองคืนสามวันนะแค่แค่แค่นี้ใช้เงินประมาณสามหมื่นทุกคนเบลก็เลยว่า ป๊าดสามหมื่นเลยติเบลก็ว่าอย่างงี้สามหมื่นเลยเหรอเบลก็เลยแบบอุ้ยไม่ไปดีกว่าก็เลยเลือกที่จะบ่ไปพี่เพนแกก็เลยไปกับพี่อีกคนนึงก็ไปเพิ่นก็ไปเที่ยวกันอยู่แล้วจังซี่นะเบลก็เลยไม่ได้ไปทุกคนเบลก็เลยบ่ได้พาลูกไปเพราะว่าเงิน สามหมื่น เบลเอามาอัดใส่ค่าบ้านนี่แหละก็เลยคิดว่าไม่ไปดีกว่านะคะทุกคนค่ะก็เลยเก็บเงินไว้มาเปิดหน้าร้านแล้วก็มาขายแคบหมูปัจจุบันนี้ก็คือขายแคบหมูแล้วก็อ่าเดี๋ยวจะเปิดหน้าร้านทุกคนค่ะให้มันเบาแห้งเข้าสักวันนะแล้วก็จัดเวลาให้มันเข้าที่เข้าทางเบลก็สิเปิดหน้าร้านของเบลคือเก่าขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนที่เบลว่าทุกคนเบลก็จัดหน้าร้านเนี่ยมันดีนะคะถ้ามีคนช่วยหรือเบาแรงอะไรเงี้ยมันก็น่าจะดีนะแต่ว่าเราทำเองคนเดียวทุกอย่างทุกขั้นตอนมันก็เลยค่อนข้างที่จะบ่มีเวลาทุกคนนั่นล่ะ ค่อยๆทำไปเบลไม่รีบร้อนหรอกทุกคนส่วนแม่น่ะมาแน่นอนนะคะมาเยี่ยมมายามเบลเบิดงวดบ้านเบลให้แม่มาอยู่แล้วทุกคนค่ะเพราะว่าถ้าอ่างวดบ้านหมดมันก็จะมีประกันชีวิตที่เบลทำไว้ให้ลูกใช่ไหมเอออ่าแล้วก็สิมีค่าเทอมถัดไปเออมันหลายอย่างเด้ทุกคนมันบ่แม่นน้อยๆเด้นี่อันนี้คุยให้ฟังเฉยๆว่าบริบทชีวิตเบลเนี่ยมันเป็นแบบนี้ทุกคนค่ะมันก็เลยอ่าค่อนข้างที่จะก้าวไปทางใดยากเนี่ยเพราะว่าเงินพันเงิน หนึ่งพัน นี่เท่ากับหนึ่งร้อยทุกคนถ้าเอาไปแลกแล้วอ่ะมันจะไม่ได้กลับมามันจะลดลงเรื่อยๆเงิน หนึ่งพัน แป๊บเดียวหมดเลยเออมันก็เลยค่อนข้างที่จะบริหารยากเนี่ยนิดนึงเพราะเราหาได้กำไรห้าบาทสิบบาทเฮาบ่ได้หลายขนาดนั้นมันก็เลยต้องค่อยๆทำค่อยๆเก็บค่อยๆไปเรื่อยๆวันนี้ออกมาส่งของซื้อน้ำปั่นกับพี่เตยเรียบร้อยทุกคนกะบ่ทันได้พากันกินข้าวเที่ยงอยู่เพราะว่าเบลอะแพ็คของเสร็จประมาณอ่าเที่ยงพอดีก็เลยออกมาทุกคนขับรถออกมาประมาณยี่สิบนาทีอ่าร้านประจำที่เบลมากินก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นทางผ่านที่จะเบลเบลจะเข้าไปตลาดกกคอใช่ไหมที่จะออกไปที่ตลาดมันก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนึงบ้านๆอยู่น้ำบ้านแถวบ้านเบลนี่แหละทางผ่านแซ่บๆเพิ่นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นไม่คาวเลยทุกคนเบลมาพาเด็กๆมากินอยู่ตรงนี้ประจำมันก็จะมีทั้งพริกจีมีผักอ่าวันนี้เลือกกินเส้นหมี่เนื้อตุ๋นส่วนเด็กๆเขากินมาม่าใส่ลูกชิ้นนะคะแล้วก็ใส่เนื้อตุ๋นแซ่บแซ่บน้ำซุปเป็นหอมหอมหวานหวานทุกคนแต่เบลจะขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน เบลก็เลยพยายามที่จะหากินก๋วยเตี๋ยวหม่องไหนมันแซ่บอะไรเงี้ยเขามีอะไรบ้างอ่ะเราก็เป็นคนชอบอยู่แล้วก็คิดว่าถ้าสมมุติว่าเราขายอะไรแบบเนี้ยเออมันก็สิอยู่ได้โดนมันคงจะอยู่ได้นานนะเบลคิดว่ามันก็เป็นอาชีพที่ยั่งยืนด้วยแต่เพิ่นขนาดแม่ค้าที่อยู่ตรงเนี้ยเขาก็คุยกับเบลเขาก็แบบเห็นเบลทำคลิปเห็นเบลอะไรก็พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะทุกคนแกก็บอกนี่แหละก็พออยู่ไปเลี้ยงลูกไปอะไรเงี้ยแกก็อยู่ได้เหมือนกันแกก็เลี้ยงลูกน้อยแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวไปด้วยแล้วก็บ่ายสามก็ไปรับลูกอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกันทุกคนเฮ็ดคือกันใช้ชีวิตบริบทคือกันไม่มีหนี้มีสินแกพูดนะแต่ก่อนอยู่กรุงเทพน่ะอ่าค่าครองชีพมันสูงแล้วก็รายจ่ายเยอะกว่านี้อีกแต่พอมาอยู่แถวบ้านเบลอ่ะมันค่อนข้างที่จะ อ่าค่อยค่อยอยู่ไปค่อยอยู่ค่อยทำไปมีหน่อยใส่หน่อยคือว่าหั่นละมีหลายใส่หน่อยก็เก็บไว้หลายๆจังซี้มันก็จะใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนะก็แลกเปลี่ยนเพื่อนก็พูดดีนะทุกคนก็เล่ากันให้การฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเห็นเบลไปส่งของเห็นเบลไปแต่กับลูกสองคนก็ถามกันเนี่ยตอนแรกไม่ได้รู้จักเบลนะทุกคนตอนแรกไม่รู้จักแล้วก็แกก็ถามไปถามมาเออเนาะทำไมแบบเก่งทำไมเก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยทำงานไปด้วยเออดีดีมากมากเลยผู้ใดเห็นก็โอ้ยเห็นเบลขับรถผ่านโอ้ยทำไมเลี้ยงลูกดีจังเลยเบลก็ไม่รู้หรอกว่าลูกลูกเบลโตขึ้นมามันจะเป็นยังไงแต่ณตอนเนี้ยขอแค่เขาสุขภาพดีแล้วก็ฟังกันเวลาที่เบลบอกสอนอะไรก็ให้เขาฟังเบลแค่นี้ก็สุขใจแล้วทุกคนค่ะวันนี้เบลก็ไปส่งของแล้วกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ไปส่งของ เบลขับรถเข้าไปนาวังด้วยได้กล้วยมาสองหวีแล้วได้กล้วยมาสองเครือแล้วก็ไปซื้อมะขามด้วยนะคะแล้วก็วนกลับมาลืมซื้อหมูก็วนกลับมาซื้อหมูอีกคือเก่าทุกคนค่ะทางผ่านตรงปั๊มปตทอยู่นาวังอ่ะมันจะมีร้านต้นไม้อยู่ พี เอฟ ซี ส่งเงินมาให้ซื้อต้นอ่าฝรั่งไส้แดงฝรั่งกิมจู ไปซื้อมาปลูกที่หลังบ้านแกบอกให้เบลซื้อมาปลูกขอบคุณคุณแม่ที่อยู่จังหวัดน่านมากๆเลยนะคะส่งเงินมาให้ซื้อต้นผลไม้เบลก็ซื้อมาแล้วนะคะส่งมาแต่โดนเลยแหละทุกคนเบลเพิ่งมีเวลาไปซื้อเนาะเพราะว่าทำแคบหมูมุ่งมั่นทำมากๆเลยก็เลยบ่ได้เฮ็ดอีหยังพอได้ซื้อพอได้แวะมาแล้วก็ซื้อมาประมาณห้าต้นได้มีไส้แดง สองต้นแล้วก็กิมจูสามต้นนะคะเดี๋ยวเบลจะไปซื้อมาเพิ่มหาหม่องปลูกก่อนทุกคนมันหม่องปลูกมันบ่มีหญ้ามันเยอะนะเดี๋ยวค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆวันนี้ก็กลับมาถึงบ้านทุกคนกลับมาถึงตั้งแต่หัววันอยู่เบลทำคลิปอยู่ ออกมาอีกทีก็มืดแล้วนะคะก็เลยเอากล้วยมาไว้ที่หน้าบ้านไม่รู้ไม่แน่ใจเลยว่าจะทำกล้วยหรือทำหมูก่อนสรุปสุดท้ายเบลก็เลยตัดสินใจทำแคบหมูไว้ก่อนเพราะว่ากล้วยมันทำไม่นานทุกคนค่ะก็เลยว่าเดี๋ยว ออกไปซื้อน้ำมันมาเตรียมไว้แล้วก็เอากล้วยมาเก็บไว้เดี๋ยวเฮ็ดหมูจัดแจงกับคงกับข้าวให้ลูกแล้วก็ให้ลูกเข้านอนก่อนค่อยจะไปทำนะคะวันนี้ก็ เป็นเมื่อยล้าหรือคักแน่ทุกคนค่ะเฮ็ดเฮ็ดทำหมูจนถึงเอ่อวันนี้ถึงตีสามเนาะเสร็จพอดีเลยเพราะว่ารีบทำรีบเสร็จกะว่าจะตีสามแล้วว่าจะไปทอดกล้วยต่อแต่ก็บ่ไหวไม่ไหวเบลก็เลยแบบ อ่าเก็บของเก็บอะไรล้างถ้วยล้างจานเรียบร้อยเบลก็เลยไปนอนก่อนที่จะออกไปทอดหมูหรือจะหากับข้าวให้ลูกกับ entertain น้องอันนาก่อนเด้ทุกคนพาเต้นพาหยังพาเล่นไปตะพื้ตะพื้ล่ะ <laughs> ชีวิตเบลก็จะประมาณนี้เลยทุกคนวันนี้ก็ เหนื่อยมากๆเลยนะคะ แรงวิ่งหลบหน้าหลบหลังขับรถจนปวดหลังปวดขาไปหมดเลยนะ แต่กระสู้ทุกคนค่ะ เพราะว่าเส้นชัยเราก็จะใกล้จะมาถึงแล้ว สู้สุดใจบ่มียอมแพ้แน่นอน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เอาใจช่วยเบลในทุกๆทางนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าเด้อ วันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ สั่งสินค้าทักไลน์มาหาเบลได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ